โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ SG Shop นะครับทุกคนก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมาแจก โค้ดกันในเว็บนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราดูกันที่ประกาศของทางร้านกันก่อนนะครับทุกคนก็ เหมือนจะมีประกาศไว้นะครับทุกคน เป็นวันอาทิตย์นี้นะครับทุกคนเป็นเวลา 5 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับทุกคนจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับทุกคนก็ใครที่ สนใจนะครับผมสำหรับ ID หรือว่าอะไรในเว็บนี้นะครับทุกคนก็ รอติดตามได้เลยนะครับทุกคนวันอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปแจกโค้ดกันเลยนะครับทุกคนสำหรับเว็บนี้นะครับผมก็เข้าไปที่เติมเงินนะครับทุกคน รอสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนโอเคมาละเดี๋ยวเราเข้าไปที่กัน เติมโค้ดนะครับทุกคนเข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมซูมให้ทุกคนก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ รหัสโค้ดของเว็บนี้นะครับทุกคนก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเป็น sg จุด อย่าลืมจุดด้วยนะครับทุกคนเป็น sg จุด sungod แล้วก็77นะครับทุกคน เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวลองกดใช้งานดูเลยนะครับ โอเคและรับรางวัลสำเร็จนะครับทุกคนหรือว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คกันที่โปรไฟล์นะครับทุกคนเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะผมเช็คตรง ยอดเงินคงเหลือตรงนี้นะครับทุกคนผมเข้ามา5 บาทนะครับทุกคนก็ทุกคนได้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับแจกโค้ดวันนี้นะครับทุกคนก็ สำหรับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่สนใจสินค้าในเว็บนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ของเว็บนี้ไว้ที่ ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ